อันตรายแล้วครับ นะฮะแต่ตอนนี้นะฮะระวังอีกชนชาติหนึ่งนะครับในสิบประเทศนั่นคือประเทศฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ชอบแต่งงานคนไทยครับ บอกไว้ก่อนนะครับเราต้องพยายามเฟ้นหาสิ่งที่งดงามและดีงามที่สุดนะครับโอเคไหมครับเอาละฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เรื่องข้อกฎหมายเรื่องบริบทสังคมวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้นะครับ รูปนี้ เมื่อครั้งที่แล้วเขาก็ไม่น่ารักขนาดนี้ เอ่อผมมีโอกาสวางแผนครอบครัวตั้งแต่ช่วงที่อยู่ในครรภ์มารดานะครับอันนี้คือบุตรบุญธรรมเอ่อโทษทีคนเล็กผมนะครับตอนอยู่กับในท้องคุณแม่นะฮะจนได้หน้าตาหล่อละไม้คล้ายคุณพ่อ แล้วก็ลูกสาวคนนี้ก็ไปแสดงหนังร่วมนะครับกับกับใครนะ ช่องสามอะ ชื่ออะไรนะพี่มาร์ทนะ นะฮะเรื่องอะไรนะที่เขาชื่อสิบทิศไม่ใช่เหรอ ชื่อสิบทิศไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมฮะ คือเรื่องเหล่านี้มันเป็นกระบวนการทำให้เราได้คิดได้เห็นว่าเอออะไรเป็นอะไรแล้วเราก็พยายามบูรณาการให้เด็กเออน้องมังกรคนนี้นะครับ เขามีความไวเร็วกว่าเด็กปกติสองปี ตอนนี้ อายุประมาณเมษาก็ครบสองขวบแล้ว นะครับปีที่แล้วผมมาที่นี่นะฮะเขาแค่ประมาณไม่ถึงขวบนะครับแต่ตอนนี้สามารถพูดได้สองภาษา ลูกสาวน้องไข่มุกเนี่ยพูดได้ประมาณสามภาษาครับ เรียนโรงเรียนจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือคือที่ผมพูดอย่างนี้คือผมพยายามทดลองทุกท่านให้ฟังนะครับว่าทุกอย่างมาจากสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมาจากเรื่องครอบครัวมาจากเรื่องความรักนะครับของครอบครัวมาจากเรื่องการให้เกียรติต่อกันและกันนะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดวันนี้นะครับคือเรื่องสุดท้ายเห็นไหมครับสร้างสมดุลชีวิตและการสร้างสังคมที่มีความสุข สภาอุตสาหกรรมสงขลาพยายามสร้างสังคมเกิดความสันติสุข พยายามสร้างองค์การให้เป็นองค์การต้นแบบพยายามอยากให้ทุกคนได้คิดตาม แล้วไปกระทบเปลือกเรื่อง เอ อี ซี ประชาคมอาเซียนเล็กน้อยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเทศที่มีความสุขครับ เราเห็นใช่ไหมครับว่ามีเดนมาร์ก เราเห็นใช่ไหมครับมีนอร์เวย์ เราเห็นใช่ไหมครับเรามีสวิตเซอร์แลนด์ เราเห็นใช่ไหมครับมีเนเธอร์แลนด์มีสวีเดนไทยอยู่ลำดับสามสิบหกครับไม่น่าเชื่อนะ เราคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะอยู่บ๊วยๆนะฮะแต่กลายว่าไทยเรายังมีความสุขนะเพราะคนไทยเป็นยังไงครับ ลืมไว ลืมอะไรไวมากเลยนะครับล่าสุดเนี่ย ลูกหมออุ๋ยชื่ออะไรครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ลูกหมออุ๋ยชื่ออะไรครับ คุณอะไรฮะคุณปลื้ม ตอนแรกเนี่ย ท่านก็พยายามพูดในสิ่งขั้วหนึ่งตลอดเวลาแต่เมื่อสองวันที่แล้วนี่ มาพูด เปิดอกขอโทษประชาชนคนไทยทั่วประเทศ น่าคิดมากเลยอันนี้ผมไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับแต่พูดถึงเรื่องว่าเขาหาวิธีการที่จะเชื่อมต่อเรื่องความสุขมาเกิดขึ้น คนไทยชอบลืมไงฮะพอลืมปุ๊บขอสารภาพความบกพร่องผิดพลาดให้อภัยคนไทยเป็นอย่างนี้จริงฮะ เช่นกันครับตัวมาตรวัดตัวนี้บ่งบอกให้ไทยได้อันดับที่สามสิบหก มาจากเรื่องนี้เลย แล้วยังไม่พอนะครับนี่คือเป็นการยืนยันของแผนการพัฒนาแบบยั่งยืนอย่างความสุขนะครับ โมเดลนี้เป็นโมเดลที่น่าสนใจมาก แล้วผมก็เชื่อว่าสงขลาเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วมีการดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องประชาชนของคนสงขลาเนี่ยกับภูมิภาคนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ทุกท่านครับ เราคุยเรื่องความสุขใช่ไหมครับ เราไม่ได้คุยเรื่องเงินนะ แต่ถ้าเกิดระหว่างเงินกับความสุขให้เอาอะไรก่อนครับ เอาอะไรก่อนครับ หลายคนบอกเอาเงินนะครับ ถูกไหมฮะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ว่า บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ถูกต้องไหมครับ ร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยนะครับ คนแรกครับคนนี้ครับ เคยได้ยินชื่อไหมครับ เราไม่คุ้นเลยเนาะนะถ้าเกิดบิลเกตคุ้น คุณคาร์ลอสสลิมเนี่ยเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมาสองปีซ้อนแล้ว ทรัพย์สินเขาเนี่ยนะฮะมากกว่าเมืองไทยประมาณสิบเท่าต่อปีนะสิบเท่าปีอ่ะสมมติเรามีอยู่ประมาณหนึ่งล้านล้านเนี่ยของเขามีมากกว่านั้นเยอะนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถามเขาแล้วนะครับ ศึกษาระบบของเขาแล้ว บุคคลคนนี้ไม่ได้มีความสุขนะครับ ยังมีการที่ต้องกระตุ้นเตือนตัวเองตลอดเวลา แต่โอเค อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินเขาร่ำรวยมากนะครับ ลองดูครับหนึ่งในสิบของของโลกครับ จะมีนะฮะอเมริกาเนี่ยสามคน มีสเปน มีฝรั่งเศส มีบราซิล มีสวีเดน มีฮ่องกงนะโอเคในเอเชียได้แล้ว เยอรมนีครับกำลังจะบอกว่าในภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยที่ต่อไปเนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมปีห้าแปดเกิดขึ้น ประชากรจากหกสิบล้านคนในเมืองไทย จะมีสมาชิกทั้งหมดเป็นหกร้อยล้านคน หกร้อยล้านคนหากรวมประเทศจีน จีนเท่าไหร่ครับตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆแล้วนะ ล้านคนนะครับ อินเดียครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านคนแล้วครับ อินเดียจะแซงจีนแล้วนะครับ ออสเตรเลียครับ เกาหลีใต้ครับ ญี่ปุ่นครับ นิวซีแลนด์ครับ ถ้าหากเราบวกหกลงไปเนี่ยประชากรทั้งหมด รวมทั้ง เอ อี ซี จะกลายเป็นเฉลี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านคนครับ แสดงว่าตอนนี้ศูนย์กลางของภูมิภาคนี้อยู่ที่ประเทศไทย นี่ฮะคือสิ่งหนึ่งที่ต้องกราบเรียนนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหันมาดูเมืองไทยสิครับ สามคนนี้เป็นบุคคลที่มีความร่ำรวย ผมเคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่าน มีท่านหนึ่งที่ยังไม่เสีย เอ่อ ได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมก็เคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่าน ก็รู้ว่าที่จริงแล้วท่านมีสังหาริมทรัพย์ มีเงินจริง แต่ความสุขนั้นท่านยังตอบผมไม่ได้ว่าท่านมีความสุขจริงหรือเปล่านะครับ แล้วสามท่านนี้มีใครในนี้บ้าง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 ไม่ได้เป็นสมาชิก ผมว่าเป็นหมดเลย มีท่านใดครับไม่เคยเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับ เข้ากันทั้งหมดนะ ถูกไหมครับ บางท่านอาจจะมีการพักโรงแรมนะสูบบุหรี่กินเหล้ามีเบียร์ สามท่านนี้คออาณาจักรเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ เคยมีการวิเคราะห์นะครับว่าสามท่านนี้มีมิติแห่งความคิดเพื่อทำให้เกิดความร่ำรวยนั้นมาจากเรื่องนี้ครับ ภาพรวมทั้งหมดของผู้นำระดับโลกเนี่ยมีอยู่แค่นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคิดนอกกรอบการบริหารการการเปลี่ยนแปลงการท้าทายการสร้างมิติใหม่ๆมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจมีเป้าประสงค์มีการประเมินสมรรถนะมีการบริหารจัดการนะครับอันนี้คือรูปแบบการบริหารจัดการด้านของการบริหารงานทุนมนุษย์เลย ยังไม่พอครับมีการเสริมสร้างความรู้ภูมิปัญญาใหม่ๆด้วย องค์การแห่งความสุขก็เป็นภูมิปัญญารูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการเสริมสร้างแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคไหมครับ วกกลับมาครับ เฉพาะไทยเรานี่นี่คือแบบสรุปของการสำรวจ ไทยเรามีองค์ประกอบความสุขอยู่แค่นี้ครับ จากการสำรวจประชากรทั้งหมดเลยประมาณมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับได้หัวข้อมาแค่นี้ครับ เราก็คงเราก็ไปตรงกับเรื่องขององค์การแห่งความสุขเสียด้วย ก็คือกล่องความสุขแปดด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่มีเวลาให้เพียงพอนะครับมีสุขภาพดีออกกำลังกายนะครับมีทางหลักทางศาสนานะครับรายได้ก็หมายถึง Happy Money นั่นแหละนะฮะ เรื่องของการงานมั่นคงก็รวมไปถึงเรื่องของ Family กับ Society ด้วยนะครับไม่มีหนี้ไม่มีสินคือเรื่อง Money นะครับแล้วก็เรื่องของเกษตรกรพอเพียงนี่ก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้คือภาพส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเห็นไหมครับถึงกราบเรียนทุกท่านไงครับว่ามันหนีไม่พ้นเอากล่องความสุขมาใช้เอาความสุขแปดด้านมาใช้หนีไม่พ้นครับ ผมได้มีโอกาสเขียนก็เลยเขียนซะเลยว่าเรามีความคิดและเชื่อ ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราเชื่อในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์เราเชื่อในเรื่องของการพัฒนาองค์การอย่างยั่งยืนเราเชื่อในเรื่องของการที่จะเสริมสร้างให้คนเกิดความสุของค์กรมีความสุขและสังคมมีความสุข เราเชื่อว่าทีมนั้นจะทำให้งานทั้งหมดมีความสุข วันนี้เราเห็นใช่ไหมฮะงานสำเร็จลุล่วงไปเพราะมีทีมดีๆฮะขึ้นมาหลายท่านเลยนะครับเป็นทีมของคณะทำงานแล้วเราก็มีความเชื่ออีกว่าถ้าหากเรามีวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์มีแผนงาน แล้วทีมงานทำกระทำตามที่มีการระบุมีการถ่ายทอดมีการสื่อสารที่ชัดเจนมีการติดตามมีการประเมินผลนะครับและเอาเรื่องของความสุขลงไป การพัฒนาคนเกิดแน่การพัฒนาองค์การเกิดแน่การพัฒนาสังคมเกิดแน่นอน อันนี้ไงครับคือบทสรุปของกระบวนการในการคิด Happy Workplace นั้นไม่ใช่กิจกรรม หากเป็นกิจกรรมเดี๋ยวปีหน้าท่านก็ไม่ได้ทำแล้ว Happy Workplace มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่จะต้องเสริมสร้างกันมากกว่า แล้วถือว่าทำอย่างไรองค์การแห่งความสุขหรือ Happy Workplace จะสามารถซึมซับลงไปในความคิดของทุกๆคนในองค์การทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลของ เอช อาร์ ในภาครัฐ หลายที่เนี่ยนะครับมีตั้งแต่เรื่องของการจะทำเรื่อง เอ่อ e-learning นะฮะมีหลักเกณฑ์มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีสมรรถนะมีความโปร่งใสมีคุณภาพชีวิตมีเครื่องมือทั้งหมดเต็มไปหมดเลย แต่ในกระบวนการจัดการด้านขององค์การแห่งความสุขเนี่ยมีเครื่องมืออยู่หกเครื่องมือ นะครับ แล้วเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยสามารถวัดผลได้อาทิเช่นเครื่องมือในการที่จะดูแลรักษาร่างกายตนเองอย่างผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าปีนี้ผมน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นดูจากรอบเอวตัวเองดูจากอายุตัวเองดูจากส่วนสูงตัวเองเราก็จะรู้ ท่านรู้ไหมครับ มีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยนะฮะรอยตีนเป็ดเนี่ยหายไปได้ รู้ไหมฮะ รอยตีนเป็ดเนี่ยที่เรามีอยู่นะบางท่านมีแน่นอน รู้จักรอยตีนเป็ดไหมเยาวชนยังไม่รู้เนาะรอยตีนเป็ดก็คือหน้าผากเราย่นย่นเนี่ยมีเยอะ เขามีวิธีการฝึกการหัวเราะ นะครับ ฝึกแล้วทำอย่างไรให้เลือดสูบฉีดแล้วทำให้รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าหายไปหรือจาง ฝึกแล้วทำให้น้ำหนักที่อยู่ในช่วงสัดส่วนของท้องเนี่ยยุบ ฝึกแล้วหัวเราะแล้วสามารถทำให้โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่มีประจำเดือนนะครับ ให้มาตามปกติ เลือดสูบฉีดดีขึ้น หัวเราะแล้วบางประเภททำให้หัวใจมีการกระตุ้นเตือนได้มากยิ่งขึ้นทำให้สมองมีการผ่อนคลายมากขึ้นลองไปเปิดดูครับการหัวเราะอย่างการการหัวเราะสร้างสรรค์อย่างมีความสุข เข้าไปดู YouTube นะฮะจะมีอยู่ห้าเหตุผลนะครับท่านเอาไปใช้ ดีมากเลยวันนี้อาจารย์ไม่มีเวลาก็เลยไม่สาธิตนะนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแน่นอนครับเรื่องของระบบของความคิดในภาครัฐก็มีตรงนี้เยอะ เหมือนกันฮะผมมีโอกาสไปเขียนหนังสือเรื่อง เค พี ไอ รายบุคคลสุดยอดการบริหารรับองค์การกระเทาะเปลือก เอ อี ซี ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติท่านก็ให้ไปแบ่งปันความรู้เรื่องนี้ ฝั่งขวามือจะเห็นคำว่า Human Capital ฝั่งนู้นจะเป็นเรื่อง Engagement ก็คือเรื่องของความพึงพอใจของบุคลากรแต่ข้างบนสุดมันเป็นเรื่องของ อาเซียนเลย เห็นไหมครับ ใน กฎบัตร สหประชาชาติก็ดีกฎบัตรอาเซียนก็ดีเนี่ยนะครับจะมีอยู่หมวดหนึ่งน่าสนใจมากนั่นคือหมวดของอาชีพ องค์กรใดครับไม่มีบัญชีครับ องค์กรท่านใดครับไม่มีฝ่ายบัญชีเลยครับมีไหมฮะ มีเนาะบัญชีมีนะฮะทุกองค์การมีหมดองค์กรใดไม่มีวิศวกรครับมีไหมครับ ผมว่าส่วนใหญ่มีนะ นะครับสองอาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งในเก้าของ เอ อี ซี นะครับเดี๋ยวต่อไปจะต้องมีการไปสอบวัด เมื่อสอบวัดแล้วสามารถทำงานในสิบประเทศได้ ผมอยู่ในส่วนของคณะแพทย์แน่นอนครับต่อไปหมอ นะครับดูแลเขาไม่ดีก็ไป พยาบาลครับดูแลไม่ดีไปครับเพราะเป็นอาชีพที่ เอ อี ซี เปิดนะครับแล้วก็สงวนไว้ทันตแพทย์ครับดูแลไม่ดีเข้าไปครับ เห็นชัดเจนครับคือตอนนี้คือภาคเอกชน มหาวิทยาลัยเอกชนในฟิลิปปินส์ฮะจ้างให้ผม นำ พยาบาลเข้ามาในเมืองไทยประมาณห้าร้อยคน แล้วถามเลยครับอย่างผมผมเองมีองค์การต้นแบบที่ปทุมธานีคือโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสเนี่ย นะครับ หนักใจฮะพยาบาลตอนนี้ตกตกงานเยอะ หนึ่งฟิลิปปินส์เก่งภาษาอังกฤษ นะครับแล้วที่ฟิลิปปินส์เนี่ยพยาบาลเยอะมากเลย นะครับเห็นไหมฮะถ้าหากเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ปรับเปลี่ยนนะครับไม่มีการคิดบวกต่อไปเก้าอี้ที่เรานั่งจะในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็เผลอมีคนแย่งกันตรงนั้นนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่เฉพาะในสถาบันทางการศึกษากับสถาบันทางการแพทย์นะ แล้วช่างสำรวจนะครับบางหน่วยงานมีนะ เมื่อวันก่อนไปบริษัทอสังหาริมทรัพย์เขาห่วงเรื่องของสถาปนิกมากเลย วิศวกรมากบัญชีมาก นะครับ ตอนนี้มีเรื่องการท่องเที่ยวนะครับทุกท่านครับ สงขลาเราก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ จะบอกให้ เห็นไหมครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยต้องบูรณาการต้องเชื่อมต่อต้องรู้ให้หมดนะครับ ทุกท่านครับกรอบเนี่ยฮะที่อยากอยากจะบอก Happy Workplace ก็เข้าไปอยู่ในหมวดใดหมวดหนึ่งในนี้ได้หมด บอกวิธีการได้หมดทุกอย่างเลยนะครับมีวิธีการกำหนดเป้าประสงค์มีวิสัยทัศน์มีภารกิจมีแผนงานมีกระบวนการจูงใจนะครับมีขีดความสามารถมีการวัดผลได้ ในปทุมธานีเนี่ยนะครับผมต้องขอชื่นชมเลยไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กบริษัทใหญ่ ชัยบูรบราเดอร์ของท่านพัฒนาชัยกุศิริสวัสดิ์บริษัทใหญ่มาก เป็นมุสลิมด้วยตั้งมาห้าสิบหกปีครับ ท่านบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบมุสลิม น่าสนใจจริงๆครับลองเข้าไปดูนะครับพิมพ์ชื่อบริษัทชัยบูรบราเดอร์ท่านก็จะมีข้อมูลของบริษัทนี้ให้ดู สกุลนี้ตระกูลนี้ยิ่งใหญ่มากเลยผมเพิ่งรู้จักประวัติขออนุญาตพูดถึงเรื่องมุสลิมนิดนะครับเพิ่งทราบว่าคุณพ่อคุณพัฒนาชัยเป็นคนแรกที่เขียนคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยถวายในหลวงครับ อันนี้ขอชื่นชมเลย เห็นไหมฮะว่าศาสนาทุกศาสนาสอนคนเป็นคนดีเห็นไหมครับ ผมต้องกราบเรียนครับว่าถึงผมจะเป็นคริสเตียนแต่คุยกับคุณพัฒนาชัยถูกใจมาก คุยกับ พระมหาปรริญญาหลายท่านก็ถูกใจ เพราะผมไม่ยึดติดอะไรเลยนะครับอันนี้คือหลักสูตรหนึ่งนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นการบูรณาการและ engage ได้นะครับ ทุกท่านครับอันนี้คือเป็น mapping ทั้งหมดในการที่เราจะทำองค์การให้เกิดความสุขทำทุกเรื่องให้เกิดความสุขได้หมดแม้แต่เรื่องครอบครัวเรื่องสังคมเรื่องงาน บทสรุปตัวนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอชาญวิทย์แต่ผมไปต่อเติมสองเรื่องไว้ในนี้นะครับเรื่องแรกครับ change คุณบารักโอบามาเป็นประธานาธิบดีสองสมัยเพราะ change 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 และก็ change องค์กรเราตอนนี้เป็นองค์กรยุค สามจุดห้า จี แล้วครับ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะฮะไปที่เมียนมาใน สี่จี ครับไปที่จีนใน ห้าจี นะครับขอโทษ ลาวนี่ ห้าจี นะครับ ลาวนะฮะ แท็บเล็ตบ้านเราราคาเท่าไหร่ครับซัมซุงหมื่นต้นๆถึง สามหมื่น ใช่ไหมครับ ขอโทษนะฮะ ผมไปที่เมียนมากับลาวเนี่ยตัวละเก้าร้อยครับ รุ่นเดียวกันเป๊ะเลยไอ้โน้ตนี่แหละ โน้ตสามโน้ตสี่โน้ตห้านี่แหละแต่ใช้ได้เจ็ดวันเสียครับ ทุกอย่างมาจากจีนหมดเลยก๊อปปี้มาหมดเลย นะครับเช่นกันนะผมมีโอกาสไปที่เกาหลีใต้ผมไปซื้อเอ่อพี่ชายผมเขาทราย Galaxy มานั่นคือ Samsung Galaxy อย่างเงี้ย ผมซื้อมาทีเดียวยกโหลเพราะผมจะหายเดือนละสองตัว ผมเลยไม่ใช้ของดีเลยฮะนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยถูกก๊อปปี้แบบหมดเลยซัมซุงที่นู่นเนี่ยราคาแพงกว่าในบ้านเรา นะครับเดี๋ยวต้องกลับเรียนว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างยุคนี้เป็นยุคที่มีการ dynamic เปลี่ยนแปลงองค์กรแล้วครับ หากตอนนี้องค์การเราเราเป็นองค์การสมัยเก่าๆอยู่เลย รูปแบบยังเป็นอาแปะอาตีอาหมวยอยู่เลยอะ แล้วเราจะแข่งขันกับสากลได้อย่างไรอะไรที่ดีเราประคองไว้อะไรไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการแข่งขันนะครับ เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยมันบอกหลายเรื่องครับ เรื่องทุนทางวัฒนธรรมทุนทางสังคม ทุนเศรษฐกิจฐานการเงินนะครับฐานตลาด แรงงานข้ามชาติ การแลกเปลี่ยนแรงงาน การแลกเปลี่ยนเงินทุน มีหลายอย่างเลยที่เราต้องรู้ แล้วมีทั้งจุดอ่อนจุดแข็งในกระบวนการของ เอ อี ซี ที่เราต้องรู้ทั้งหมด สามสิบเอ็ดธันวาเราพอมีเวลาครับเป็นเจ็ดร้อยวันยังพอมีเวลาอยู่ แล้วเรื่องนี้เน้นเรื่องทุนมนุษย์ด้วยเรื่องการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ Human Capital ครับ ผมทำสายงานอาชีพนี้โดยเฉพาะ ผมเรียนสายนี้โดยเฉพาะ ผมเรียนเรื่องการพัฒนาองค์การโดยเฉพาะ สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมที่เดิมนี้อยู่ในในคณะแพทยศาสตร์ อยู่ในศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับ ตอนนี้เราสามารถขยับออกมาเป็นองค์การภาคเอกชนได้นะครับ มาจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดเราไปอยู่ในระบบอีกระบบเนี่ยเราก็จะติดหล่มหมดเลย เราไปไม่ทันนะครับ เช่นกันฮะ trust เรื่องใหญ่ เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องเชบูบาเดอร์ พูดเรื่องมุสลิมใช่ไหมครับ ขออนุญาตเอ่ยนิดนึงนะฮะ ห้าสิบกว่าปีของเชบูบาเดอร์อยู่ได้อย่างไร ถ้าเกิดบุคลากรไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันและกัน แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่แล้วแต่เยาวชนอย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อครอบครัว ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อการเรียนหนังสือ เพื่อจะได้เป็นคนดีคนเก่ง ต่อไปสังคมประเทศไทยเราจะเป็นยังไงครับ อันนี้แหละครับที่ต้องมีคำว่า trust ในองค์การเราก็ต้องมีเรื่องนี้ แล้วนะครับ Human Rights ครับ เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมีสิทธิเสรีภาพไม่ละเมิดเขา อาทิเช่น จ้างแรงงานก็ต้องจ้างตามกฎหมาย วันหยุดก็ต้องให้มีการหยุดตามระเบียบของกฎหมาย วันพักผ่อนประจำปีก็ต้องมีระเบียบพักผ่อนประจำปีตามกฎหมาย เคยได้ยินคำกฎหมายไทยที่พูดถึงเรื่องของการละเมิดทางเพศโดยสายตาไหมครับ เคยไหมครับ พวกคณาจารย์เจอเยอะนะ ตอนนี้คณาจารย์เนี่ยนักศึกษาชอบเดินเข้ามาแล้วไม่รู้เป็นอะไรครับ นักศึกษาปัจจุบันนี้นะคุณพ่อคุณแม่ให้ตังค์มาน้อยได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ กระโปรงก็สั้นขึ้นนะครับ กระดุมก็ไม่ค่อยติด อาจารย์ภูชิตก็กลัวต้องนั่งก้มหน้าสอนหนังสือนักศิษย์เนี่ยเขาบอกอาจารย์เป็นอะไรอ่ะ บอกไม่กล้ามองนะกลัว มันเคยมีคดีนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศด้วยสายตา ไม่ใช่เรื่องคำพูดอย่างเดียวนะ ด้วยสายตาก็มีครับ ต้องพึงระวังครับ เมื่อเราจะเป็นผู้นำแล้วสิทธิมนุษยชนเราต้องรู้นะครับ เรื่องของ productivity บางองค์กรนั้นเป็นโรงแรม บางองค์กรเป็นโรงงานการผลิต บางองค์กรนั้นเป็นสถาบันการศึกษา ผมขออนุญาตคำว่า productivity ตรงนี้เนี่ยเพิ่มคำว่า service ไปด้วย ก็คือ service mind ใครเป็นลูกค้าครับ ในองค์การท่านใครเป็นลูกค้าครับ ใครเป็นลูกค้าท่านครับ พนักงานเป็นลูกค้าไหมครับ ผู้มาซื้อขายกับเราเป็นลูกค้าไหมครับ นะครับ ชุมชนเป็นลูกค้าไหมครับ ชุมชน ทุกอย่างเป็นลูกค้าหมดเลย เขาเรียก stakeholder ฮะ ชุมชนภาคีเครือข่ายเป็นลูกค้าหมด เหมือนกันครับวันนี้สภาอุตสาหกรรมก็ถือทุกท่านเป็นลูกค้า อาจารย์ภูชิตก็ถือว่าทุกท่านเป็นลูกค้า จะทำอย่างไรจะบรรจงเอาความรู้เอาอาหารดีๆรสชาติอร่อยๆใส่เข้าไปยังไง แล้วไม่ไม่ฝืนบังคับด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ กระบวนการเหล่านี้เราอาจจะต้องเพิ่มคำว่า productivity กับเรื่อง service นะครับ แล้วฮะงานทุกงานครับ งานนี้สำเร็จได้เพราะทีมงานที่ดี งานนี้สำเร็จได้เพราะมีเครือข่ายภาคีที่ดี มีท่านรองผู้ว่ามาเป็นประธานกล่าวเปิดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยนะทุกอย่างต้องมีทีมงาน แล้วทีมงานเหล่านี้ครับ เมื่อเขาดีต้องชมต่อหน้า เมื่อมีข้อตำหนิก็เรียกกวักมือไปเรียกคุยลับหลังซะ เขาบอกว่าการนั่งกลางใจบุคลากรอย่านั่งบนหัวคนเด็ดขาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยทีมงานทั้งหมดเลยครับ Happy Workplace หรือ Happy แปดเนี่ยนะครับ มันเป็นเครื่องมือกระบวนการทางความคิด เป็นการพัฒนาความคิด เป็นการเสริมสร้างทำให้เกิดความยั่งยืนด้วยความสุข สังคมมีความสันติสุข องค์กรมีความสุข มีกำไร เราก็มีความสุข มีสมดุลในการใช้ชีวิต Happy Workplace เลยไม่ได้บอกว่าเป็นกิจกรรมอย่างเดียวไม่ใช่ Happy Workplace ทุกจังหวัดทำไม่เหมือนกันเลย ทุกกิจกรรมไม่เหมือนกันเลย จะคุยเรื่อง Happy Body ผมคุยปทุมธานีก็ไม่เหมือนกัน เพราะผมคุยเรื่องอะไรฮะเมื่อกี้ ผมคุยเรื่องเสียงหัวเราะใช่ไหมครับ Happy Money ครับ ปทุมธานีไม่ได้ทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ทำฮะ แต่ทำเรื่องของวิธีการแจกจ่ายใช้สอยเงินอย่างถูกประโยชน์สูงสุด เอาหมวดคิดขั้นสูงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปใช้ Happy Family ครับ ปทุมธานีนั้นใช้กระบวนการ Happy Family โดยเอาต้นแบบที่ใกล้เคียงที่สุด อาทิเช่น ผมพลาดไปกับการที่ไปปรับโบนัสพนักงาน จ่ายโบนัสนะ ปีที่แล้วจ่ายห้าเดือน ปีนี้จ่ายเจ็ดเดือน พนักงานไม่พอใจ ไม่ใช่ประท้วงอย่างนี้นะ เกือบไปเหมือนกันนะฮะ ถามว่าทำไมไม่พอใจ เขาบอกอาจารย์ไม่รู้เหรอว่าพนักงานทั้งหมดอยากได้เนอร์เซอรี่ ไม่อยากได้โบนัส เอาเท่าเดิมว่าโบนัส แต่เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปจัดสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนกำหนดได้ไหม รู้ตอนหลังว่าพนักงานส่วนใหญ่มีบุตรอายุสองขวบกว่าๆถึงสามขวบ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน เลยแปลกใจว่าทำไมพนักงานมาทำงานสาย เพราะต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกก่อน แล้วค่อยมาทำงาน อันนี้คือเราพลาดไปฮะ เลยต้องมาขมวดไว้ เมื่อกี้มีคำว่า engagement คือการสำรวจความพึงพอใจของบุคลากรในสถานประกอบการ เช่นกันครับทุกท่านครับ ผมไม่สามารถตอบได้ว่าองค์การของท่านณสงขลา ณจังหวัดใกล้เคียงนั้นเป็นอย่างไร แต่ผมตอบได้ว่าถ้าหากมีโอกาสลงไปสัมผัส ผมก็จะบอกท่านทันทีว่ารูปแบบขององค์กรท่านน่าจะต้องเป็นแบบไหนด้วย แล้วนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ท่านใดต้องการแบบสำรวจ ต้องการจะได้คู่มืออะไร ส่งเมลมาหาผม ผมมีเต็มไปหมดเลยในสิบประเทศ แปลทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นมาให้แล้วนะครับ ท่านเพียงแต่ไปสรุปแล้วไปทำโมเดลเสนอผู้ใหญ่เลย ท่านก็ได้ขั้นตอนการเรียนรับแล้ว ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็สามารถแบ่งปันกันได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องหวงห้ามนะครับ อันนี้คือกรอบความสุขแปดด้านนะครับ ในหมวดของ Happy Workplace ไม่ว่าจะเป็นมหิดล ศรีปทุม นิด้า หรือหลายๆภาคีเครือข่ายในหลายๆจังหวัดเนี่ย ก็มีองค์ความรู้ไม่เหมือนกัน สงขลาก็มีความรู้ไม่เหมือนกัน แต่เครื่องมือเนี่ยน่าเอามาลองใช้ เรามีเครื่องมือทั้งหมดแล้วตอนนี้หกเครื่องมือแม้แต่เรื่องของเครื่องมือเฮฮา ก็คือเอาเรื่องเทคโนโลยีการตรวจประเมินคุณภาพ การวินิจฉัยองค์กรมาใช้นะครับ เอาละครับ เมื่อใช้แล้วเราจะได้ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วไม่พอครับยังมีเรื่องของ Society ความรับผิดชอบกลับคืนสู่สังคม อันนี้คือเป็น mapping ตัวเบสิกขององค์การแห่งความสุข โอเคไหมครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้นะฮะที่ อยากจะเสริมเติมเต็มให้กับทุกท่านได้รับรู้ แล้วก็อยากจะให้เห็นภาพบางสิ่งบางอย่างนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้ท่านได้ดูฮะลองดูครับ
Remember, avoid the meadow.
ทุกท่านครับ เคยได้ยินคำว่าจุดตายไหมครับ รู้จักคำว่าจุดตายไหมครับ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถไปข้างหน้าได้ เราก็สามารถไปด้านหลังด้านด้านข้างได้ถูกต้องไหมครับ อาทิเช่นเมื่อไม่นานนี้อาจารย์ไปพัทยา ก็มีแมลงวันหัวเขียวอะตามันโตๆใช่ไหม เคยเห็นใช่ไหมครับแมลงวันหัวเขียวตาโตๆเบ้อเร่อเลยนะฮะก็เข้ามาในรถ ผมก็พยายามจะเปิดกระจกให้ออกด้านซ้าย แมลงวันมันก็ชนกระจกปื๊ดอย่างนี้ตลอดเวลาปื๊ด เปิดข้างขวาก็ชนกระจกลงมาตลอดเวลาจนสุดท้ายชนจนตัวตาย ถามว่าถ้าหากแมงวันหัวเขียวรู้เหมือนเรา เห็นเปิดกระจกซ้ายกับขวาแล้วเขาจะออกไหมฮะ ออก ถ้าเกิดเขาฉลาดอย่างเราเขาก็จะออก เช่นกันครับ เคยเห็นลูกช้างใช่ไหม ช้าง สังเกตดีๆนะครับ ช้างที่มาเร่ร่อน แล้วก็มาทานอาหารที่ข้างๆทางเนี่ย แล้วก็มีควานช้างคอยสับโขกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ ลูกช้างตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ จะมีมีโซ่เส้นเล็กๆเหมือนกัน แต่มันจะมีลิ่มอยู่ขนาดเล็กๆนะครับ เท่านี้เอง ลิ่มเล็กกว่านี้อีกนะฮะ ลิ่มตีปึ๊ก ช้างมันก็ไม่กล้าสะบัดนิดนึงก็เจ็บ แต่ช้างโตขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ขนาดลากไม้ลากซุงทั้งป่าได้ แต่ลิ่มยังเป็นลิ่มขนาดเล็กเหมือนเดิมเลย อันนี้คือเป็นความเคยชินไม่กล้าสะบัด เช่นกันครับ ในองค์การแห่งความสุขในการเสริมสร้างความคิดความรู้หรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องกล้าคิดนอกกรอบ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าบูรณาการตนเองนะครับ เอ่อ ตอนนี้เอกสารทั้งหมดที่ทุกท่านมีอยู่ในมือเนี่ย ลองเปิดดีๆนะครับ จะมีเรื่องโมเดล เอช อาร์ เทรน สองพันสิบสี่ หมดแล้วนะ โอเคนะครับ อาจารย์ก็เลยจะขออนุญาตไม่พูดถึงเลย โอเคไหมครับ โอเคไหมฮะ ในนั้นเนี่ยจะมีโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ ที่เราไปดำเนินการในการวิเคราะห์วิจัยมาทั้งหมด แปด ประเทศเนี่ยนะครับ รวมทั้งที่อเมริกาด้วย อันนั้นก็จะเป็นต้นแบบส่วนหนึ่งที่นัก เอช อาร์ ผู้นำองค์กรน่าจะต้องเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดนิดหน่อย แต่ผมว่าเรื่องสำคัญใหญ่กว่านั้นนะครับ เพื่อจะเชิญชวนทุกท่านให้เข้าใจเรื่องบริบทขององค์การแห่งความสุข แล้วก็เอากระบวนการทางความคิดไปใช้กับอยู่สูงสุข ผมจะขออนุญาตสลับไปสลับมาตลอดนะครับ เอ่อ นิดหนึ่งนะครับ รูปแบบข้างบนนี้นี่คือเป็นเทรนด์เดิมที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน แล้วในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในคู่มือที่ทุกท่านมีอยู่ จะมีเรื่องของการรักษาคนดีคนเก่งนะครับ เพราะต่อไปเนี่ยในองค์กรเราเนี่ยนะ ในสิบประเทศจะต้องมีเรื่องของภาษาอังกฤษ จะต้องมีเรื่องภาษากลาง มีเรื่องระบบ ไอ ที โซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้อง กระบวนการต่างๆด้านการ เอช อาร์ ปัจจุบันนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องมีการบูรณาการ หลายที่ยังใช้ระบบรูปแบบโครงสร้าง เอช อาร์ เอ็ม อยู่ ก็คือการจัดการงานบุคคลอยู่ หลายที่ใช้กระบวนการ เอช อาร์ ดี แล้ว นั่นคือการพัฒนาทุนมนุษย์สู่การพัฒนาองค์การอย่างยั่งยืน ถ้าหากเราไปเติมเต็มเรื่องของ Happy Workplace เข้าไป ก็จะเป็นเรื่องของ เอช อาร์ ดี โอเคไหมครับ รู้สึกในเอกสารนั้นผมเขียนไว้เติมเต็มได้หมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็จะชี้แจงแล้วก็แบ่งปันความรู้ในสิ่งที่ท่านไม่มีในเอกสารนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้คือตัวสรุปที่ผมทำการสำรวจไว้แล้วว่าต่อไปในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้เหมาะสมกับการกระบวนการของ เอ อี ซี ก็ดีเนี่ยหรือแม้แต่เรื่องของการปรับเปลี่ยนให้เกิดยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับสำคัญยิ่งครับ จะทำองค์การแห่งความสุข จะทำให้องค์การประสบความสำเร็จต้องมีทีมดีครับ ต้องมีการสื่อสารที่ดีครับ ต้องมีความรอบรู้ที่เท่าเทียมกันพอสมควร เปิดใจกว้างคุยกันนะครับยังไม่พอนะครับจะมีเรื่องของการสำรวจแบบประเมินของทีมงานด้วย บางครั้งเราประเมินด้วยตัวเราเองเราเข้าข้างทีมงานแน่นอนครับ ทำไมการไปบรรยายทุกๆที่ วิทยากรห้ามจับกระดาษประเมินผล แล้วต้องให้ท่านอื่นประเมินผล โดยอย่าเกรงใจเด็ดขาดเพราะทุกเรื่องจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้วิทยากรหรือทีมงานนั้นไปปรับปรุงในข้อบกพร่องผิดพลาดในการดำเนินการต่อไปในอนาคต เช่นกันฮะทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยผมทำรายการโทรทัศน์ ท่านเชื่อไหมครับรายการโทรทัศน์เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดฟังอย่างนี้ฟังได้แต่ถ้าเกิดท่านไปเปิดเทปวิดีโอฟัง อาจารย์ภูชิตพูดเร็วมาก แต่ในการรายการโทรทัศน์เนี่ยเครื่องมือมันมีกระตุกฮะ กระตุกให้มันเสียงช้าลงก็ได้ เสียงไม่เพราะก็ทำให้เพราะก็ได้ หน้าตาไม่ดีก็เอียงข้างด้านหนึ่งก็ให้ส่องมาได้ทำได้หมดเลยครับ อย่าแปลกใจครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ประเมินผลวินิจฉัยได้นะครับแล้วนะฮะตอนนี้เองสังคมเราปัจจุบันนี้เป็นสังคมแห่งความคิดสร้างสรรค์สังคมโซเชียลมีเดีย หากเราไม่รู้กระบวนการนี้นะฮะเราจะตกยุค ผมทำงาน training เนี่ยนะครับผมไม่เคยส่งจดหมายเชิญนะฮะนอกจาก ส่งอีเมล อีเมลปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ หลายท่านบอกว่าอีเมลใน Facebook ส่งได้ไม่เกินสักสองร้อยต่อวันใช่ไหมครับแต่มีบางโปรแกรมฮะส่งได้วันละ ห้าหมื่น นะ ไลน์ครับหลายท่านเล่นไลน์ใช่ไหมครับไลน์นี่คือเต็มที่เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับแต่มีโปรแกรมโปรแกรมนึงฮะได้ประมาณ ห้าพัน นะ เอาละสิครับ Facebook ได้ ห้าพัน รายชื่อที่เป็นสมาชิกต่อหนึ่ง Facebook ใช่ไหมครับแต่บางอันฮะบาง Facebook บางโปรแกรมฮะได้ สองหมื่นสี่พัน ครับ เห็นไหมฮะมันมันต้องพัฒนาตัวเองต้อง develop ตัวเอง เช่นกันฮะ Facebook เนี่ยผู้ก่อตั้งคือใครฮะ Facebook ผู้ก่อตั้งคืออายุน้อยมาก